SHE SAID สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่หลุม เจ็ด ของสนาม Royal Hills Golf Resort and Spa นะคะ ซึ่งหลุม เจ็ด เนี่ยเป็นหลุมใหม่ที่เพิ่งสร้างเติมเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองมาตีมาลองกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมีธีมว่า Pocky Day นะคะ ก็ทำให้นึกถึงขาของนักกอล์ฟโดยเฉพาะขาของนักกอล์ฟผู้หญิงหรือว่านักกอล์ฟผู้ชายที่ชอบใส่ขาสั้นนะคะ แล้วขาก็จะดำไปเป็นท่อนนี้แล้วก็ขาวจั๊วะอยู่ที่ข้อเท้านะคะ เขาเรียกว่าขาป๊อกกี้นั่นเองนะคะ เหมือนเหมือนแท่งป๊อกกี้อะเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงขาของนักกอล์ฟเนี่ยก็เลยอยากจะอยากวันนี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันถึงเรื่องของขาแล้วก็การทำงานของขา ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในวงสวิงนะคะ หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าแรงเหวี่ยงเนี่ยมาจากแขนนะมาจากแขนที่สวิงไม้กอล์ฟแต่จริงๆแล้วแรงเหวี่ยงเนี่ยถูกสร้างและส่งมาจากขาทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างในวงสวิงนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแรงเหวี่ยงเนี่ยถูกสร้างและส่งมาจากขาทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องยืนให้อยู่ในท่าที่แข็งแรงมั่นคง แล้วพร้อมที่จะสร้างพลังนะคะ เพราะฉะนั้นต้องยืนให้เท้ากว้างพอดีนะคะ ไม่กว้างเกินไป เพราะว่าจะทำให้ขานั้นล็อก แล้วก็ไม่แคบจนเกินไปทำให้ไม่สามารถที่จะออกแรงได้ แล้วก็อาจจะเหวี่ยงได้ด้วยสเวนะคะ เพราะฉะนั้นยืนให้มั่นคง กว้างกว่าไหล่สักเล็กน้อย ไหล่ของเราเนี่ยจะทิ้งดิ่งลงไปอยู่ด้านในของของเท้าทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเท้าก็จะกว้างกว่าไหล่สักเล็กน้อย อ่ะ อันนี้คือท่าที่เหมาะสมแล้ว หลังจากเรายืนในท่าที่พร้อมแล้ว ต่อไปก็เป็น backswing แล้วนะคะ ใน backswing เนี่ยขาซ้ายจะช่วยพับเข้ามานิดนึงอ่าในลักษณะนี้เพื่อช่วยให้เอวนั้นหมุนได้ แต่ขาขวาจะต้องยึดอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ สังเกตว่าตอนเริ่มเนี่ยขาขวาอยู่ที่ไหน ตอนขึ้นขาขวาก็จะยังอยู่ที่เดิม สะโพกอาจจะหมุนลึกเข้าไปได้นิดนึง แต่ว่าท่อนล่างตั้งแต่เข่าลงไปถึงเท้าเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะว่าต้องต้องยึดไว้เป็นเสาทางด้านขวาเพื่อไม่ให้ตัวนั้นเคลื่อนนะคะ หรือว่า sway อ่ะคราวนี้พอขึ้น back swing ได้แล้ว ตอน down swing เนี่ยจะเป็นขาซ้ายก่อนที่เริ่ม สังเกตนะคะ สังเกตว่าขาซ้ายจะเริ่มถ่ายน้ำหนัก เปิดเอว ถ่ายน้ำหนักเปิดเอวไปก่อน แล้วก็เมื่อน้ำหนักมาถึงในตำแหน่งที่พอเหมาะแล้วก็จะเหยียดขึ้น เพื่อส่งพลังนะคะะในลักษณะนี้ขาซ้ายถ่ายน้ำหนักมาเปิดเอว แล้วเหยียดขึ้น ในขณะที่ขาขวาก็ต้องพับตามเข้ามาเพื่อส่งพลังนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือการทำงานของขาในวงสวิง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างพลัง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตีลูกจริงกันเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการทำงานของขาซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในวงสวิงที่จะสร้างพลังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยกับธีม Pocky Day ค่ะ